ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำคลิปในการ setting ค่ากล้องในการถ่าย time lapse นะครับ จะเป็นการถ่าย time lapse ในช่วงตะวันตกดินนะครับ เป็น sunset อันนี้คือถ่ายจากหลังบ้านเลยก็ไม่มีวิวอะไรสวยๆนะ มีแต่ดงอ้อยเงี้ย ก็คือจะมาการถ่ายการเซตค่ากล้องเนี่ย ก็จะเป็นการเซตกันแบบบ้านๆเลย กันให้ดูว่าผมจะเซตยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้กล้องที่ผมใช้ก็ใช้เป็น Nikon D750 นะครับ ก็เก่าแล้วเหมือนกัน แต่ก็ยังใช้งานได้ดีครับ ก็ในการถ่ายช่วงตะวันตกดินนะ ก็ผมจะเซตเป็น A mode นะครับ นี่ครับเซตตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ละ ก็เพื่อว่าให้มันคำนวณค่าแสงที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆในช่วงแสงพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แสงมันจะค่อยๆน้อยลงน้อยลงเนี่ย ให้มันปรับค่าชัตเตอร์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ย ก็เลยต้องใช้เป็นช่วง A mode ก็เลยให้กล้องมันคำนวณให้เลย auto อยู่แล้ว คงไม่มีใครมาใช้ manual ในตอนถ่าย sunset นะ ก็เดี๋ยวจะใช้ฟังก์ชันในตัวของกล้องนะครับ ในการถ่าย time lapse ต่างๆ ก็จะมีของตัวมันเอง เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ โอเค นี่ก็ตั้งละ ทีนี้ก็อันแรกผมก็เปิด Live View ดูค่าต่างๆก่อนนะครับ ก็ใช้เป็น O Mode แล้วก็ ISO ตั้งเป็น Auto แล้วก็ใช้ F13 ส่วนชัตเตอร์เนี่ยมันก็จะวิ่ง auto ใน A Mode อยู่แล้ว ก็เราเปิด Live View เพื่อเช็คระดับน้ำแล้วก็เช็คโฟกัสนะครับ เราต้องเลื่อนเช็คให้ดู สมมุติเราเช็คโฟกัสเสร็จแล้ว เราก็ต้องปิดพวก manual ต่างๆ manual โฟกัสของเลนส์นะปิดเพื่อไม่ให้เลนส์มันวูบวาบวูบวาบตอนมันถ่ายนะครับ มันจะทำให้ภาพมันกระตุก แล้วก็ปิดการสั่นของเลนส์ด้วย ทีนี้ก็คือเป็น manual ทั้งระบบละ ทีนี้ก็มาเช็คค่าดูว่ามันเข้าตามที่ต้องการไหม อันนี้ช่วงมันจะ อันนี้มันจะติด Dynamic Range ช่วงนี้มันจะยังสว่างจัดมืดจัดยังอยู่ต่างเยอะเหมือนกัน อันนี้ช่วง 5 โมงกว่าๆแดดมันยังแรงอยู่ครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดึงใน Lightroom ได้ ก็ค่อนข้างจะเอาอยู่อ่ะ อันนี้ก็ลองเช็คพวกโฟกัสต่างๆว่ามันครอบคลุมแล้วยังนะ อันนี้ ช่วงนี้มัน5:30กว่าๆละ ก็ Dynamic Range ก็ สูงเนี่ยก็ต้องดึงในโปรแกรมหนักเหมือนกัน ทีนี้มาดูในการตั้งค่าหน้าต่างนะครับ เห็นไหม ไปที่ interval นะครับไปที่ ISO setting ก่อน ISO setting นี่ก็ตามกล้องที่เราเซตด้านนอกเนี่ยก็คือต่ำสุด 100 แล้วก็เปิดให้มันปรับค่า auto ให้วิ่ง auto maximum ISO ผมเซตไว้ที่ 3,200 นะ แล้วก็ maximum speed อันนี้ของกล้องมันเซตได้ที่ 30 วิ แล้วจะ auto ก็ได้ แต่ในที่เนี้ยผมจะเซตที่ 8 ทำไมเซตที่ 8 เพราะว่าในการที่ผมเซตเนี่ย ผมจะเซตที่ 15 วิถ่าย 1 ครั้ง ก็เลยต้องเซตที่ ชัตเตอร์มากสุดที่ 8 ไม่งั้นในช่วงที่มันมืดๆเนี่ย ชัตเตอร์มันอาจจะวิ่งตามไม่ทัน 15 วิ ก็เลยเซตเป็นที่ maximum ที่ 8 ไว้เลย พอมันถึง speed ที่ 8 เนี่ย มันก็จะไปปรับค่า ISO ขึ้นตามเรา เหมาะสมมัน ตามเหมาะสมที่มันในค่าของ A mode นะครับ อันนี้คือค่าที่ผมเซตไว้ อันนี้ไปเซตที่ interval setting นะครับ interval setting ก็จะมีเป็นหน่วยชั่วโมง นาที แล้วก็วิ อันนี้ผมเซตไปที่ทุก 15 วินาทีนะครับ นี่ครับ เซตเป็นที่ 15 วิ ใครจะเซตนาทีก็เป็นหน่วยถัดมา นาทีเนี่ย ผมเซตให้ดู ทีนี้ไปที่จำนวนนะครับ ไปดู interval แล้วก็จำนวนช็อต อันนี้ผมต้องการ 360 ภาพ ทุกแชะเนี่ยก็คือถ่ายไป 1 แชะจำนวนแชะครับ ที่คูณเลข 1 ก็คือ 360 คูณ 1 360 ทีนี้ผมเซตต้องที่ ใน 1 นาทีผมถ่ายได้ 4 ภาพ ใน 1 ชั่วโมงก็ 60 คูณ 4 ก็ 240 240 ก็อีกครึ่งชั่วโมงก็เป็น 360 พอดี ซึ่ง ก็คือใช้เวลาในการถ่ายจริงทั้งหมดเนี่ย 90 นาทีในการถ่าย จะได้จำนวนช็อตทั้งหมด 360 ช็อต ซึ่งในการถ่ายคลิป time lapse ก็คือ เราจะใช้มาตรฐาน 29.9 กว่าๆในเฟรม perfect นะครับ เนี่ยในหนึ่งวิก็ ในไฟล์1วิก็ได้เท่านั้นครับ ใช้ทั้งหมดเกือบ 30 ภาพ อันนี้ก็คือเป็นการ setting เสร็จแล้วนะครับ 360 ใช้เวลาทั้งหมด หาร 4 ก็ได้ 90 นาทีในการถ่ายจริง โอเค ถึงจะได้ครบในการไฟล์ภาพทั้งหมด แล้วก็ เราก็ได้ค่าที่เราจะในคำนวณในการถ่ายภาพจริงนะครับ 90 นาทีเรามาเก็บกล้องกัน อันนี้ก็คือเป็นการคำนวณในการถ่ายครับ มาเก็บกล้องอีกทีก็ประมาณ ทุ่มกว่าๆเกือบทุ่มครึ่งครับ เรามาเก็บกล้องกัน อันนี้เป็นช่วงหน้าร้อนนะครับกำลังเข้าฤดูฝน แต่มันแดดมันก็ยังจ้าอยู่ มันมืดช้าครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็นฤดูหนาวเนี่ยมันก็จะมืดเร็ว เราก็ต้องคำนวณเวลากันเอาเองนะคำนวณเวลาใหม่ เมื่อเราที่เราได้ค่าที่ต้องการแล้วก็กดสตาร์ทนะครับ มันก็เริ่มละ แชะ เนี่ยมันก็เริ่มถ่ายจำนวนละ ก็นับไปอีก 90 นาทีครับ เกือบทุ่มครึ่งครับ เรามาเก็บกล้อง อันนี้เราก็ปล่อยให้มันรันไป อันนี้ก็เป็นการ setting ค่ากล้องในการถ่าย time lapse แบบบ้านๆเลยนะครับ ก็คือถ่ายครบ เวลาถ่ายครบก็จะได้ 360 ภาพ เอาไปทำโปรแกรมเสร็จก็จะได้คลิป 12 วินาที ก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จเดี๋ยวผมมาเก็บกล้องนะครับ ครับ อันนี้ก็ เรามาเก็บกล้องนะครับ ได้ที่ 360 ภาพครบตามจำนวนนะครับ อันนี้มาเช็คภาพดู ถ่ายถึงทุ่ม 23 เนี่ย ก็ลองเลื่อนๆดู แสงมันจะยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เลย ดู นี่นะ ทุ่ม 15 ทุ่ม โอเค ก็เดี๋ยวผมจะทำโปรแกรม ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะฝากคลิปสำเร็จในตอนท้ายคลิปนี้นะครับ 12 วิ ครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปจากที่เราถ่ายครับ 12 วิ ก็ใครชอบก็ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ